จัดการศัตรูทั้งหมด
เฮ้ยมึงทำระเบิดร่วง เออเฮียอะไรเนี่ย
ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่สู
สัตว์ยังเหลืออีกสองตัว
สุดยอดเลยศาสตร์
ผู้ก่อการร้ายชนะ เอาละออกมาจากที่นี่กันเถอะ
เออเฮียอะไรเนี่ย จะมีหมามาช่วยกูบ้างไหมเนี่ย
หลบไปสัตว์เกะกะ
เอาละไปกันเถอะ
ซอยไฟ สู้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 เพื่อชาติ ก่อนกูได้ยินเสียงตด
แผนดีนะเฟ้ย
ระเบิดได้ถูกติดตั้งแล้ว
โอ้โหเด็กๆว่ะ ช่วยกูเลย
โอ้ยโดนลิสีดวงกูพอดีเลย
ผู้ก่อการร้ายชนะ งานนี้สนุกแน่ๆ